ถ้าหากว่าใครกำลังหารองเท้าออกกำลังกาย แล้วอยากลอง Skechers ไม่เคยลองใส่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ลองดูคลิปนี้ครับ ลองวิ่งครั้งแรกกับ Skechers Gorun Max Road 6 สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เรามาลองวิ่งครั้งแรกกับตัว Skechers Gorun Max Road 6 นะครับ คู่นี้เนี่ยเป็น Skechers คู่แรกของผมเลยนะ ที่ผมเคยลองใส่ลองซื้อด้วยนะ ลองซื้อลองใส่มาดูนะครับ ในคลิปนี้ครับต้องสารภาพตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับของ Skechers เลยแม้แต่คู่เดียวนะ แต่ คู่นี้ผมลองดูรีวิวจากทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ในเมืองไทยเองก็ตามนะ มันเลยทำให้ผมเนี่ยอยากลองรองเท้าคู่นี้ขึ้นมาซะงั้น ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้มันอยู่ที่ generation ที่ 6 แล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมมี feeling ยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้างกับการลองไปออกวิ่งครั้งแรกของผมในวันนี้ มาดูในส่วนของตัวดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้ก่อนนะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยก็นี่อย่างที่เห็นเลยเห็นไหมครับ ผมซื้อมาในตัวสีดำนะครับ แล้วก็พื้นเป็นสีขาว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจริงๆนะครับพื้นเนี่ยจะมีออกเหลือบๆสีเหลืองนะครับที่อยู่ข้างใน นะครับตัว Hyper Burst Ice ตัวนี้ครับนะครับแต่ตัวดีไซน์เป็นไงบ้าง ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับ การที่คุณจะหารองเท้าวิ่งสักคู่หนึ่งที่สีสันไม่ฉูดฉาดมากนะครับ สีดำสีขาวเนาะก็นี่ก็คือรูปลักษณ์เนาะก็จะมีโลโก้ของตัว Skechers นะครับอยู่ทางด้านท้ายตรงส้นนะครับ ด้านขวาด้านนอกนะครับ นี่ดูรูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้าง เป็นไงสวยไหมดูที่พื้นบ้างนะครับ แล้วก็ข้างใน ผมว่าดีไซน์ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมว่านะ คือมันเป็นสีดำขาวซึ่งมันเป็น basic ของรองเท้าเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่อยากได้รองเท้าที่สีสันฉูดฉาดมาก นะ ผมแนะนำเลยเนี่ยสีดำสีขาวเนี่ยค่อนข้างเหมาะมากๆนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Upper นะครับ Upper ตัวนี้เป็น Engineer Mesh นะ ก็ดูรูปลักษณ์นะครับ ก็ค่อนข้าง โอเคนะ โอเค แล้วก็มีการใช้ ลวดลายนะครับ เพิ่มด้านข้างเยอะพอสมควรเนาะเป็น Engineer Mesh ค่อนข้างที่จะโปร่งมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของตัว Upper นะครับ เป็น Engineer Mesh เนาะเห็นไหมครับ มีลวดลายมีการสะท้อนแสงในบางจุดนะครับ ตัวเชือกรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นเชือกรองเท้าแบบแบนปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกรองเท้านะครับ แล้วก็ลิ้นเนี่ยตรงนี้บุมาค่อนข้างหนาหนามากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว heel counter ต่างๆเนี่ยก็บุมาค่อนข้างหนามากๆนะครับ ตัว insole ถอดได้นะครับ insole ถอดได้ค่อนข้างนุ่มเลยนะ แล้วก็จะมีตัวร้อยหูหิ้วเนาะหูหิ้วตรงบริเวณส้นของรองเท้านะครับ ในตัวของ upper เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ support นะครับ เน้นที่ความนุ่มเป็นหลักเลยนะครับ เพื่อช่วยลดอาการบาดเจ็บของการวิ่งของแต่ละคนนั่นเอง ในส่วนของตัว toe box นะครับ ของตัว Max Road 6 เนี่ยก็ไม่ได้กว้างอะไรนะ รองเท้าคู่นี้เนี่ยไม่มี 2E นะครับ มีแบบปกติเลยนะครับ ก็ค่อนข้างปกติผมเป็นคนเท้าปกติเนาะ ถ้าใครดูคลิปผมหลาย ๆ คลิปอะผมเนี่ยเป็นคนเท้าปกตินะครับ แต่ผมจะชอบใส่รองเท้า 2E ซึ่งหน้าเท้าตรง toe box อาจจะค่อนข้างกว้าง เพราะว่าผมชอบที่จะขยับนะครับ ตรงบริเวณนิ้วค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ ใครที่มีเท้ารูปลักษณ์ที่กว้างไปถึง 2E ครับสำหรับ Max Road 6 นะ ข้ามเลย ผมแนะนำให้ไปใส่พวก Clifton ที่เป็นตัว Y ดีกว่า หรือ New Balance ที่เป็นตัว Y ดีกว่านะครับ แต่ถามว่าหน้าเท้าเนี่ย คนที่มีเท้ากว้างเนี่ย ตัว Engineer Mesh ครับ เวลาใส่ไปค่อนข้างที่จะขยายตัวได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าคุณใส่วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะเหมาะครับ ในส่วนของตัว Midsole นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Hyper Burst Ice นะ ซึ่งเป็นตัวโฟมตัวใหม่ โฟมเนี่ยเป็น base ของ EVA นะครับ มีการขึ้นรูปในลักษณะของตัว Super Critical นะครับ ที่ทาง Skechers เนี่ยเคลมไว้ว่ามันจะได้ความนุ่มที่มากกว่า Hyper Burst ตัวอื่นนะ ก็จะพูดว่าไงเดียคือผมไม่เคยลอง Skechers เลยสักคู่เดียว ผมเปรียบเทียบไม่ได้ แต่ผมจะบอกประมาณอย่างนี้ดีกว่าครับว่า ความนุ่มที่เกิดจากตัว Max Road 6 เนี่ย Feeling มันไม่เหมือนกับรองเท้า Max Cushion ที่ผมเคยลองมาเลย ทั้ง Zoom X Fresh Foam X พอเราเห็น Midsole ที่หนาๆอย่างเงี้ยครับ ทาง Skechers เนี่ยได้มีการใส่คาร์บอนที่เป็นลักษณะของตัว H ตรงเนี้ยครับ ถ้าเราดูรูปจากในเว็บ Skechers เราก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะเหมือนเป็นเขาบอกเป็นแผ่นคาร์บอนเนาะก็คือเป็นตัว H ตัวเนี้ยเพื่อช่วยให้เกิดความมั่นคงกับรองเท้าที่มีstack height สูงๆอย่างเงี้ยครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเนี่ยครับ Arch Fit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่จะมีเหมือนเป็นจะเรียกเป็นเจลไว้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งอะที่อยู่ภายใต้อุ้งเท้าเราครับเพื่อช่วยในการรองรับแรงกระแทกนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ทาง Skechers เนี่ยใส่มาให้กับตัว Max Road 6 นะครับ ส่วนสเปคของตัว Midsole นะ ก็ตัวหน้าเท้าตรงนี้ครับ สูง 35 นะ ข้างหลังเนี่ยสูง 41 ตัวนี้ drop 6 นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนะครับก็ 300 กว่ากิโลแน่นอน ตัวนี้ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่า จากวัสดุที่ทาง Skechers ให้มาในหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่น Arch Fit เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว H ที่เป็น Carbon Infuse ที่อยู่ภายใต้ของตัว Midsole เนี่ยรวมถึงตัว Outsole เองก็ตามเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของตัว Outsole นะครับ Outsole ก็จะเป็นยางของ Goodyear เลยนะครับ ตัวนี้ตาม Signature ของตัว Skechers เลยนะครับ ก็จะให้เป็นยางของ Goodyear มาค่อนข้างที่จะหนามากนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย มันมีลักษณะของการเป็น rocker หรืออาการกลิ้งของรองเท้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ แต่ผมไม่เคยเห็นที่รองเท้าที่มีตัว stack high หรือตัว midsole สูงๆขนาดนี้แล้วมันมีอาการแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะโค้งหน้านี่จะเชิดมากเลยแล้วท้ายก็จะเชิดมากเลย เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะว่า feeling การวิ่งของผมวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เราออกไปวิ่งมานะกับตัว Max Road 6 เนี่ยเป็นการวิ่งครั้งแรกของผมนะครับ ก็วันนี้ 5 โลนะครับ เป็นการวิ่ง Recovery เบาๆ หลังจากที่ผ่านงานวิ่งมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ feeling ของผมวันนี้ก็คืออย่างแรกเลยนะ คือ 1 รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเป็นรองเท้าวิ่งสาย Max Cushion คุณจะเน้นทำความเร็วอาจจะไม่ได้ ผมพูดอย่างนี้ คุณอาจจะทำความเร็วกับรองเท้าคู่นี้เนี่ย ได้น้อยหน่อย เพราะหนึ่งเลยคือน้ำหนักตัวของรองเท้าคู่นี้ที่ขยับไป 310 320 กรัม ผมสั่งซื้อรองเท้าคู่นี้มาในไซส์ 12 นะครับ น่าจะขยับไป 300 กว่าๆแล้วอะเพราะว่าไซส์มาตรฐานที่ทางต่างประเทศเนี่ย หรือทางในเว็บ Skechers เองเนี่ย ก็ 310 แล้วอะครับในไซส์ 9 เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยรองเท้าคู่นี้หนักมากครับ จากเรื่องของน้ำหนักสิ่งที่เราได้มาจากเทคโนโลยีของ Skechers เนี่ย กับ Max Road 6 เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยค่อนข้างชอบรองเท้าสายนี้มาก เพราะว่ามันช่วย support เท้าคุณ มันช่วยทำให้เท้าคุณสบายในการที่คุณออกไปวิ่ง อย่างวันนี้เนี่ยผมวิ่ง pace เฉลี่ย 5 โลผมคือ 7 ครึ่งนะครับ ผมก็รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้มันนุ่มมาก แต่มันไม่นุ่มเหมือนรองเท้าคู่อื่นที่ผมมีอยู่ มันเหมือนอาการคุณเคยเห็นเยลลี่ไหมครับ เยลลี่ที่มันไม่ใช่เหลวๆนะ เยลลี่ที่มันแน่นๆนะครับ ผมรู้สึกอาการอย่างนั้นเวลาที่ในแต่ละก้าวที่เราลงแตะพื้นนะครับ มันมีอาการ จะเรียกว่าไงผมไม่รู้จะใช้คำพูดว่าอะไรคือมันแบบ หยุ่นหยุ่นมันแบบ มันไม่ยวบด้วยนะมันหยุ่นหยุ่นนะครับกับโฟม Hyperburst Ice อ่ะแล้วก็ตัว Arch Fit เองก็ตามที่เหมือนมีเขาเรียกอะไรเหมือนจะมีเจลเหมือนอยู่ข้างในพื้นรองเท้าตัวนี้ครับมันเลยเกิดอาการว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่า รองเท้าคู่นี้มันไม่เด้งซึ่งผม confirm นะมันไม่เด้งเลยแต่ทุกก้าวเนี่ยมันค่อนข้างนุ่มและสบาย โอเคนะมันนุ่มและสบายครับแล้วมันไม่เค้นเราอะไรเรามากเลยเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่คุณออกไปวิ่งสบายๆในวันที่คุณอยากจะ easy โดยที่คุณอาจจะไม่ได้อยากใช้ความเร็วครับ คุณอาจจะแค่อยากออกกำลังกายจ็อกกิ้งธรรมดาในหมู่บ้านในสวนสาธารณะเท่านั้นเอง อีกตัวหนึ่งคือตัว Hyper Arch ครับที่ผม อ่านมาจากรีวิวจากเมืองนอกครับว่ารองเท้าคู่นี้มันมีอาการกลิ้ง ซึ่งอาการกลิ้งเนี่ยที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ย ผมภาพจำผมนะการที่อาการกลิ้งหรือการเป็น rocker ครับผมเท้าความไปถึงตัว Hoka ครับ ผมเคยลอง Hoka Carbon X ตัวแรกที่เรารู้สึกว่าเราว้าวกับอาการกลิ้ง ที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เราไม่รู้จักมาในช่วงนั้นนะครับแต่รองเท้าคู่นี้เมื่อลองใส่จริงๆแล้วเนี่ยอาการกลิ้งอะครับ ผมว่าผมแทบไม่รู้สึกเลยนะ ว่ามันกลิ้งแบบนั้นมันไม่ใช่อาการกลิ้งอะครับแต่ถ้าดูจากทรงของรองเท้าแล้วเนี่ย มันบ่งบอกมากว่ามันมีอาการของ rocker มากนะแต่พอคุณไปใส่จริงแล้วครับพอคุณเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ย ด้วยความสูงของรองเท้า ของตัว Max Road 6 เนี่ยผมเลยไม่ค่อยรู้สึกอาการกลิ้ง ที่เกิดขึ้นในการวิ่งวันนี้ของผมเลย อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องชมเลยนะครับคือตัว outsole ของรองเท้าคู่นี้นะรองเท้าคู่นี้ outsole เป็น Goodyear นะครับค่อนข้างที่จะแน่น เกาะถนนดีดีมากนะครับวันนี้มาเช้าฝนตกด้วยนะถนนในหมู่บ้านผมเนี่ยก็ค่อนข้างเปียกพอสมควรก็ค่อนข้างที่จะเกาะถนนดีไปเลยผมบอกเลยดีมากแต่สิ่งที่คุณต้องแลกมากับอาการนี้คือน้ำหนักครับพอ outsole มันดูสิครับ outsole มันเต็มอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมรองเท้าคู่นี้เนี่ยน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ เอาเรียกได้ว่ารองเท้าที่ผมเคยซื้อมาทั้งหมดนะครับน้ำหนักตัวรองเท้าคู่นี้น่าจะหนักที่สุดแล้วเท่าที่ผมมี ผมก็เลยแนะนำเลยนะครับว่าใครที่กำลังมองหารองเท้าคู่นี้อยู่เนี่ย รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่คุณใส่วิ่งแบบสบายๆวิ่งออกกำลังกายหรืออีกวิธีหนึ่งคือการที่คุณใส่วิ่งแนว easy ครับคุณวิ่งหนักมาแล้วคุณวิ่งไกลมาแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันช่วย support เท้าคุณในทุกย่างก้าวที่คุณออกมาวิ่ง easy สบายๆเหมือนผมเนี่ย pace 7.5เนี่ยมันคือสบายๆ5โลผมแล้วไง อย่างตัวผมเนี่ยน้ำหนักตัว 100 กว่ากิโลกรัมเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยทุกก้าวนะครับผมต้องใช้ขาผมเนี่ยใช้เข่าผมรองรับน้ำหนักตัวของผมในการออกไปวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นในรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันช่วยรองรับแรงกระแทกที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวผมนะมาคุยเรื่องราคากันบ้างดีกว่า ราคาป้ายของรองเท้าคู่นี้นะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท 5,690 หรือ 5,400 เนี่ยผมจำได้ไม่แม่นนะครับแต่อยู่ประมาณ 5,000 กลางๆเนี่ยราคาป้ายนะครับ ผมได้รองเท้าคู่นี้มาในราคา 2,800 กว่าบาทแล้วก็ได้ cashback คืนอีกประมาณ 200-300 เนี่ยครับทั้งจากตัวของ Shopee เองแล้วก็จากตัวของ ShopBack เองก็ตาม จะบอกว่าไงดีจะบอกว่า คือ Skechers ครับมี Skechers มี New Balance 2 แบรนด์เนี่ยครับผมแนะนำว่าคุณ โอเคถ้าคุณอยากได้อะไรคุณก็ซื้อนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าคุณรอสักระยะครับพอมันเปิดตัวพอมันเริ่มวางขายครับในราคาเต็มเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง Super Sport เองก็ตามหรือปัจจุบันมันไปอยู่ใน Shopee อยู่ใน Lazada ด้วยนะครับหรือในเว็บของตัว Skechers เองก็ตามเนี่ย ทาง Skechers เองเขาจะค่อนข้างจัดโปร และโปรโมชั่นเขาเนี่ยดุมากอย่างคู่นี้ผมได้มาในราคา 2,800 กว่าบาท เป็นร้านของ Super Sport ที่อยู่ใน Shopee นะครับก็ค่อนข้างถูกมากถ้าถามผม 5,000 กว่าบาทผมซื้อไหมผมไม่ซื้อนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยรองเท้าคู่นี้อาจจะเหลือ 1,800 1,900 หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าราคา 2,800 กว่าบาทที่ผมซื้อรองเท้าคู่นี้มาเนี่ยเหมาะสมแล้วกับการที่ผมจะต้องจ่ายเงิน จริงๆแล้วความตั้งใจของผมในการซื้อรองเท้า Max Road 6 มาเนี่ยก็คือผมจะหารองเท้าที่ผมสามารถเก็บ mileage ในการซ้อมวิ่งยาว 15 กิโล 18 กิโลของผมเองนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมจะใช้รองเท้าซ้อมผมเนี่ย กับการวิ่ง 15 เนี่ยก็คือจะมีตัว Super Blast นะครับเราก็จะมีตัว Zoom Fly นะครับที่จะใช้เป็นหลักเลยในการซ้อมนะครับ เราก็จะมีรองเท้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมจะหยิบมาโดยที่วันซ้อมวันนั้นผมไม่ทำเวลานะครับอย่างเช่นตัว ม V4 ของ New Balance หรือ 1080 ของ New Balance ด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีคู่หนึ่งนะที่ผมค่อนข้างหยิบมาใส่ไม่บ่อยมากเพราะผมกลัวมันพังนะครับก็คือตัว Invincible Run 3 นั่นแหละ นะตัวที่ผมชอบใส่เวลาออกไปข้างนอกผมรู้สึกว่า Invincible Run 3 เนี่ยมันเหมาะกับการใส่แบบ ไปไหนต่อไหนอ่ะมันไม่เหมาะกับการใส่วิ่งอ่ะผมก็เลยแบบหยิบออกไปน้อยมากเพราะหนึ่งเลยสีขาวผมกลัวมันเลอะครับผมก็เลยไม่ค่อยใส่ที่จะออกไปซ้อมวิ่งยาวๆนะ ก็เลยจัดรองเท้าคู่นี้ใหม่คู่หนึ่งเพื่อจะใส่สลับกัน และนั่นก็คือความตั้งใจของผมเองนะที่ซื้อรองเท้าคู่นี้มาเนี่ยเพื่อมีจุดประสงค์ในการออกไปวิ่งของผม และนี่ก็คือทั้งหมดกับการรีวิว รองเท้า Skechers คู่แรกของผมเลยนะ กับ Skechers Gorun Max Road 6 นะครับ ฝากเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คอยติดตามชมนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ